TV วันนี้ผมจะมาพาไปดูเขาแห่นะครับ ไปกันเลย ตอนนี้เขาไปข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูคนนะครับ เยอะมากเลย เยอะมากเลย เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้มันก็มืดๆนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงวัดเลยนะครับ มันมองไม่เห็นหน้าผม เดี๋ยวตัดไปตอนถึงวัด เดี๋ยวมันจะมองเห็นนั่นแหละครับ มานี่ก็ถึงวัดแล้วนะครับ
ใช่
เดี๋ยวผมพาไปดูให้ดูไอของ
ที่วัดเลย
ครับ เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูของ มาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ นี่คือข้าวต้มแล้วก็กล้วย แล้วก็ขนมนะครับ มันเป็น แล้วก็มีดอกไม้อะไรอย่างนี้ เพลงมันดังนะครับ ก็เลยพูดไม่ค่อยได้ยิน ฝากปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ